สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ รวยร้อยล้านส่องธุรกิจเวียร์ เบลล่า หลายคนไม่รู้ว่ารวยกว่า100 ล้าน กรณีกระแสข่าวการเลิกราของพระเอกนางเอกชื่อดัง อย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์และเบลล่าราณี เป็นที่สนใจของแฟนคลับทั่วประเทศ ที่ผ่านมาเวียร์และเบลล่าแม้จะมีรายได้มาจากงานแสดงการเป็นพรีเซนเตอร์สินค้า แต่ก็ได้ทำธุรกิจส่วนตัว ข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าพระเอกชื่อดัง ได้ทำธุรกิจหลายอย่าง โดยได้เข้าไปเป็นกรรมการบริษัทที่ยังเปิดกิจการอยู่ 6 แห่งประกอบด้วย 1. บริษัทคือคักจำกัด ทำธุรกิจด้านความบันเทิง นำส่งงบการเงินล่าสุดเมื่อปี 2563 รายได้รวม 27,539,136 บาท กำไรสุทธิ 13,212,473 บาท 2. บริษัท ครูเฮาส์ผับแอนด์รีสอร์ทจำกัด นำส่งงบการเงินล่าสุดเมื่อปี 2560 มีรายได้ 1,785,890 บาท กำไรสุทธิ 33,388 บาท 3. บริษัท มักม่วนจำกัด นำส่งงบการเงินล่าสุดเมื่อปี 2563 มีรายได้ 16,992,787 บาท กำไรสุทธิ 6,810,442 บาท 4. บริษัทรอนนี่แอนด์เวียจำกัด นำส่งงบการเงินล่าสุดเมื่อปี 2563 มีรายได้รวม 323 บาท ขาดทุนสุทธิ 6,717,818 บาท 5. บริษัทโมโตแพชชั่นจำกัด นำส่งงบการเงินล่าสุดปี 2563 มีรายได้รวม 50,765,549 บาท ขาดทุนสุทธิ 310,712 บาท 6. บริษัทโอเพนวิงจำกัด นำส่งงบการเงินล่าสุดปี 2563 มีรายได้รวม 1,880,088 บาท ขาดทุนสุทธิ 168,806 บาท ส่วนเบลล่ารานีมีชื่อเป็นกรรมการร่วมกับนางปราณีแคมเปญมารดาที่บริษัทโบเอล 40 จำกัด นำส่งงบการเงินล่าสุดปี 2563 มีรายได้รวม 41,208,314 บาท กำไร 15,638,114 บาท ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ